โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้คนก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมกันใน mod นะครับที่มีชื่อว่า Dragonball นั่นเองนะครับเย้กับใน part ที่14 กันแล้วนะครับก็ <laughs> กลับร่างเดิมซะงั้นโอ้โหเมื่อกี้ยังอยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่าอยู่เลยนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วนะครับว่า part นี้เราจะมา ไปทำภารกิจกันต่อนะครับเนื่องจากใน part ที่แล้วผมไม่สามารถสู้กับไอ้พวกนี้ไหวนะฮะผมก็เลยไปนั่งฟาร์มนะครับผมก็ไปนั่งฟาร์ม skill มานะครับตอนนี้เลือดเรานี่เกือบ500แล้วนะครับแต่ก็ยังจะตายแค่เหมือนเดิมนะครับผมโอเค stat ก็มีประมาณนี้ครับที่ไปนั่งฟาร์มมานะครับ ส่วน skill super form นะผมยังอัพไว้ที่เลเวล2เหมือนเดิมครับผมกะว่าผมอัพเป็น เลเวล3นะครับผมเพราะว่าเลเวล3เนี่ยมันสามารถปล่อยพลังงานได้นะครับถ้าเป็นเลเวล2มันยังจะปล่อยไม่ได้นะครับผมโอเคครับซึ่ง เลเวล2นะครับมันจะสามารถแปลงร่างนะครับผมเป็นซูเปอร์ไซย่าร่าง2ได้ครับโอเคแต่ว่า เลเวล3ยังไม่ไปขั้น3นะครับมันต้อง เลเวล5เลยครับถึงกลายเป็นขั้น3ได้นะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้น2อยู่นะครับแต่ผมกะจะไปสักขั้น3นะครับผมเพื่อให้มันปล่อยพลังงานได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของคือผมไปนั่งฟาร์มกันดีกว่าครับตอนนี้ เลเวลเรานี่พุ่งไป53กันแล้วครับโอ้โหพุ่งมาอย่างเยอะเลยนะครับโอเคครับนี่ครับของ ก็มีเดี๋ยว <laughs> เสียงสเกลก็มีเนื้อหมูมากมายนะครับไปนั่งฟาร์มมานะครับแต่ผมยังไม่ได้เผาเลยนะครับผมแล้วก็เนื้อ ไดโนเสาร์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเผากันก่อนครับ หินเราทำเตาเพิ่มแล้วกันครับเพราะว่าเตาเราไม่น่าพอในการเผาเนื้อทั้งหมดนี่ครับเนื้อเรามีโคตรเยอะเลยนะครับเอามาสัก3เตาแล้วกันนะเชิบโอ้โหเดี๋ยวมัน <laughs> วางเสื้อมั่วเลยกูโอเคยังก็ได้ครับ วางไปนะครับแล้วก็เอาถ่านแบ่งออกมาให้มันหน่อยครับถ่านเดี๋ยวทำไมถ่านกูทำไมถ่านตรูมีแค่นี้โอเค ใส่ไปแบ่งมาครึ่งหนึ่งโอ้ชึบใส่ไปจึ๊บเดี๋ยวโอเคครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ไปครับ โอเคเรามาเผาดีกว่าครับเผาไป เผาไป นี่ก็เผาไปเดี๋ยวไม่เอาต้องเพิ่มไปอีกโอเคนี่ก็เผาไปนี่ก็เผาไป ทำเพิ่มดีไหม ผมอยากเผาเนื้อนี่มากกว่าว่ะโอเคงั้นเปลี่ยนอันแล้วกันครับ <laughs> เปลี่ยนอันแล้วกันครับขอเผาเป็นเนื้อ ไดโนเสาร์แล้วกันครับพวกนี้ผมเก็บไว้แล้วกันครับโอเคครับเก็บพวกนี้ไปมาครับเราเตรียมไปสู้กับมันดีกว่าครับชุดเกราะเหมือนเดิมครับจริงๆชุดเกราะผมว่าใส่ไปมันก็ไม่ช่วย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับโอเคก็ใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะเผื่อมันจะช่วยสักนิดนึงครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมได้ดาบซีซอสมันเรียบร้อยครับนานดาบอะไรวะแซดซอสไม่ ไม่ก็ซีซอสนะครับผมโอเคครับแต่ตามหลักมันน่าจะอ่านว่าซีซอสมาก่อนนะโอเคครับแล้วก็ ได้ถั่วเซียนมาผมไปเก็บถั่วเซียนจากตรงนู้นนะครับไปตรงโรงฝึกอ่ะนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมของไปทำภารกิจกันดีกว่าครับ เดี๋ยวระหว่างรออาหารเผาเดี๋ยวนะแล้วก็เรด้าอ่ะเก็บมาเพื่อได้ใช้ครับเผื่อเจอใช่ลืมบอกไปครับดราก้อนบอลมันมีอยู่ที่ดาวนาเม็กด้วยครับผมไปหามาเรียบร้อยแล้วครับโอเคแล้วก็ อันนี้เก็บไว้ครับอ่ะชึบชึบชึบ โอเคนะครับเอายานมาสักสองลำกันเหนียวไว้ อ่ะนะฮะผมปึ๊บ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 ตอนนี้เรามีของที่พอที่เราจะไปบวกกับไอ้พวกนี้ได้แล้วครับ แล้วก็เรื่องเลเวลนะครับที่ผมไปเก็บมาครับที่แบบ ตอนนี้พลังงานเรามีแบบ200โคตรเยอะเลยครับเรื่องเลเวลก็ผมไปเก็บที่ดาวตรงนี้มาครับให้ดูครับนี่เรื่องเลเวลผมไปเก็บที่ดาวตรงนี้มาครับไอ้ดาว เวจิต้านะครับผมไปเก็บที่ดาวตรงนี้มาครับเดี๋ยวไปให้ดูครับนี่ครับผมมาเก็บที่ดาวตรงนี้ครับเพราะว่าที่นี่มันมี monster เยอะนะครับแล้ว monster ก็ได้เรียกได้ว่าได้ EXP ค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าทำไมมันยังไม่เกิด what the fuck <laughs> โอเครู้สึกมันนี่ไงเกิดแล้วครับนี่ครับพวกนี้ผมมันได้ EXP ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็เลยมาเก็บที่ดาวตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวกลับไปดีกว่า <laughs> กลับไปที่ Earth ของเราก็ดีกว่าครับเราจะได้กลับไปเอา กลับไปเอาเดี๋ยวก่อนนะแล้วมาอยู่ทางไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วลงฝึกอ๋อโอเคทางนู้นจำได้ละนะครับเฮ้ยตอนนี้มันมืดแล้วครับโอเคเราไปเอาถั่วกลับมาบ้านก็มืดพอดีครับเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราไปสู้กับไอ้พวกนี้กันครับไอ้แก๊ง <laughs> ห้าหนุ่มห้า <laughs> แก๊งห้าหนุ่มบอยแบนด์เนี่ยครับโอเคไปน้ำมัน สวัสดีนายเรามารับถั่วเซียนแล้วนะครับโคดินใช่ใช่ใช่มันชื่อโคดินโอเคเราจะปีนเสาลงไปครับเงาเงาเงาลงมาเอาชึบเรียบร้อยทุบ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 เอากลับทุบไปได้ไอเวนเดี๋ยวโอเคเรียบร้อย โอเคผมจะมาเอาถั่วเซียนที่นี่ก่อนครับเพราะว่า ผมว่าถั่วเซียนนั้นมันค่อนข้างเหมาะเลยครับในการบวกนะครับผมเพราะว่ากินแล้วเนี่ยมันได้พลังงานค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ได้เลือดด้วยนะครับคือกินแบบกินทีเดียวนี่เลือดเต็มเลยครับผมถั่วเซียนโคตรโกงเลยครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาถั่วเซียนกันก่อนนะครับผม ปึ๊บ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  โอเคก็อย่างว่าครับผมตอนนี้เลเวลเรา53ไปแล้วครับผมว่าเราอาจจะต้องทำตัวเวชานกันแล้วแหละนะครับเพชรเราก็น่าจะพออยู่หรอกนะครับผมสวัสดีโครินเดี๋ยวทำไมมันอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมเอาถั่วเซไม่ได้เอา what the fuck แต่ว่าผมได้เฮ้ยผมได้อันนี้มาแทนครับเป็นเมฆสีดำเหรอครับเดี๋ยวนะทำไมผมเอาถั่วเซไม่ได้วะ what the fuck โอเคเอาเป็นว่าเราช่างมาเลยครับแต่ว่า ดูเหมือนว่าผมจะได้เป็นเมฆสีดำนะครับผมมาครับโอเคครับเมฆสีดำ ร้อยวันพันปีเพิ่งเคยเห็นโอเคเมฆสีดำ นี่มันเมฆของคนชั่วเปาเปาเปาเนี่ยโอเคโอ้โห slow motion แม่ลงมาอย่างเท่สูตรเจ๋ง เมฆสีดำอาจจะตกเรียบร้อยโอเค เมฆสีดำดูดิโอเคครับก็เป็นเมฆสีดำเลยครับ <laughs> มันก็เอา เดี๋ยวหายไปไหนเดี๋ยวเมฆสีดำกูหายโอเค ผมว่ามันก็คงไม่ต่างอะไรกับเมฆสีทองหรอกครับถ้าให้เดา โอเคก็ขี่เหมือนปกติครับแต่ว่ามันเท่กว่าครับผมชอบ ส่วนตัวผมชอบสีดำนี่ครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมก็ชอบสีดำนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เท่ครับเมฆสีดำโอเคกลับไปที่บ้านของเรากันดีกว่านั่นมัน creeper โอเคกลับไปนอนกันดีกว่าครับวันดีเรามานะครับผมโอเคนะครับพืชพันธุ์ผมก็ยังไม่โตเลยครับเพราะว่าตอนที่ไปนั่งเก็บ EXP มานี่ผมไม่ได้เก็บที่บ้านนะครับผมไปเก็บที่ ดาวเวจิต้าครับโอเครู้สึกว่าเนื้อเราจะเผาเสร็จแล้วงั้นก็เผาต่อไปแล้วกันนะ รู้สึกจะมีเดี๋ยวในนี้มีอีกโอ้โหไม่เห็นไอเวนโอเคครับเผาไปเพิ่มนะครับเผารัวๆเลยครับผมจังหวะนี้ครับต้องการเสบียงอย่างมากครับในการไปบุกครับโอเคเราจะถือเม็กสีดำไว้ เม็กสีทองนี่ก็โอเคเอามาด้วยเรียบร้อย เดี๋ยวก็มอนเหลืออีกลูกหนึ่ง โอเคปล่อยมันไปแล้วกันครับ เรารอเนื้อเผาน่าจะเพียงพอแหละผมว่าโอ้โหเยอะจริงครับ <laughs> เนื้อนี้แบบเสบียงที่ผมพอผมว่าเสบียงผมน่าจะเพียงพอนะครับโอเคเราไปทำภารกิจดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอนอนก่อนแล้วค่อยไปทำแล้วกันนะ ซึ่งดาบซีซอสครับผมมันสามารถตีได้1,200 ครั้งครับก็ถือว่าเยอะอยู่ครับแต่ว่ามันจะน้อยกว่าดาบเพชรอยู่ครับดาบเพชรนี่ตีได้1,500 ครั้งครับแล้วก็ดาบเบฟนะผมมาตีได้แค่600 ครั้งเท่านั้นเองครับโอ้โหโคตรน้อยเลยครับโอเคมาเราไปที่ ไปที่ดาวนาเมกกันดีกว่าครับเราจะได้ไปทำภารกิจของเรากันต่อครับดาวนาเมกเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวถ้าผมเฮ้ย เดี๋ยวนะถ้าผมวางยาได้2รอบ What the fuck โอเคเมื่อกี้น่าจะบั๊กครับที่วางยาได้2รอบโอเคไปครับไปที่ดาวนาเมกกันเถอะดาวนาเมกเรียบร้อยครับเรา เข้าสู่ดาวนาเมกแล้วครับโอเคครับผมแล้วก็ผม ได้ทำการนะผมคิด ใช่นะครับในตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบมาครับผมได้ทำการนะครับคิดแผนการนะผมเรียกได้ว่าเป็นแผนการสุดเกรียนแตกนะครับเดี๋ยวนะพวกนั้นน่าจะเป็นพวกเดิมที่เราเหลือเอาไว้เดี๋ยวไม่เราไม่ต้องยุ่งกับมันครับใช่ครับผมเพิ่งทราบนะครับผมว่า ผมไม่จำเป็นต้องรับภารกิจใหม่ก็ได้ครับขอแค่ให้พวกตัวเก่าๆที่ผมสปอนมามันตายก็พอครับแล้วทำไมมันมีเยอะจังวะเดี๋ยวผมขอไปหาพื้นที่โล่งๆก่อนครับที่แบบ มันไม่มีตัวพวกนี้ครับที่ผม ไม่ได้สปอนมันไว้ครับโอเคประมาณตัวนี้ก็น่าจะโอเคครับไม่น่าจะมีพวกมันแล้วครับ โอเคประมาณนี้เอ้า มีอีกแล้วว่ะโอ้โหทำไมพวกมันช่างกระจัดกระจายเหลือเกินโอเคผมจะหาที่ที่แบบไม่มีพวกตัวพวกนั้นครับเราจะได้จัดการกันอย่างง่ายดายเลยครับผม อยากสู้บนบกว่ะประมาณโอเคประมาณตรงนู้นแล้วกันครับผมน่าจะไม่ได้ไปไกลถึงขั้นนั้นหรอกนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเอ้ยน้ำมัน น้ำมันบ้านพิกโกโลนี่มาโอเคเราไปอยู่ตรงบ้านพิกโกโลหวังว่าพิกโกโลเขาจะไม่ทำอะไรเรานะโอเคเราขอ mark จุดเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวนะลงแป๊บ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 โอเคเรียบร้อยทุบยานมาตึ๊บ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 อ่ะ mark จุดเอาไว้ครับ mark จุด mark จุด mark จุด เอาเลยดีเนาะเอาเป็น C แล้วกันครับไปเดี๋ยว <laughs> เอาเป็น C แล้วกันครับ โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ ผมได้ทำการนะผมคิดค้นนะครับยุทธการสุดเกรียนแตกนะครับแหลกลายครับผมมาครับเรามาทำกันเลยดีกว่าครับ <laughs> ยุทธการนะผมมันคือ ยุทธการเหนือน่านฟ้านะครับโอ้โหพูดเหมือนยิ่งใหญ่ครับผมแต่ความจริงมันคือเกรียนมากครับคือการที่ผมจะบินขึ้นไปสูงๆแล้วก็กด spawn มาครับเพื่อให้มันตกลงไปด้านล่างครับผมทำให้เลือดมันลดค่อนข้างเยอะครับโอ้โหโคตรเกรียนเลยกูเนี่ย โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันครับผมไม่อยากเกรียนมันมากครับโอเคมาโอเคครับ spawn มาโยครับแล้วมันก็จะตกลงไปครับระหว่างที่มันตกลงไปเลือดมันก็จะลดครับเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันคึกไอ้นี่มันคึกมันยิงเราโอ้โหไม่โดนหรอกไอ้น้องเอ๋ย ชึบไม่เข้าครับอยู่ในยานเราแข็งบอกเลยนะครับเดี๋ยวนั้นเลื่อนรถประวัติด้านล่างนั่นเอาเดี๋ยวจะเพิ่งยิงดิโอ้โหใจเย็นดีครับไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะเลือดมันเอาเดี๋ยว อ๋อเลือดมันลดอยู่ครับตัวโอ้โหเลือดมันลดตัวละ200เลยครับถือว่าใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวกูตียานแป๊บเดี๋ยวโอเคไม่ต้องตียานเดี๋ยวตียานออกก่อนดิโอเคมาเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนครับอันนี้เลือดมันจะเลือดน้อยสุดครับตบไปครับตบไปครับไอตัวเลือดน้อยสุดโอเคโอเคตบตีย่าโอ้โหจังๆแต่เลือดบอกเลือดกูเยอะแล้วครับไอตัวเลือดน้อยสุดไอตัวเลือดน้อยสุดไอตัวเลือดน้อยสุดโอ้โหกระจอกนะครับแล้วไอตัวพวกนี้ผมมันจะยังไม่ตีหรอกครับถ้าเรายังไม่ไปตีมันครับเพราะฉะนั้นผมจะ ทำการเตรียมโถเซียนไว้ในมือครับแล้วก็กินเนื้ออันนี้ไปดีไหมไม่เป็นไรไม่อย่าไปกินดีกว่าเอ้ยจะ ดาบซีซอสผมจะได้มายากลำบากโอเคผมจะโอ้ยเฮ้ยจะมาตีกูได้ไงวะเนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวก่อน กูทำได้ผิดเพื่อนเย่เย่โอ้โหเดี๋ยวเจ็บเหมือนกันครับเลือดเยอะกูก็เจ็บเป็นนะไอเวเดี๋ยวจะตายแล้วครับโอ้โหนี่ครับเลือด ไอคือไอเดโนเสาร์เนี่ยมันเพิ่มมากครับมันเพิ่มเยอะมากๆครับผมกินทีเลือดเต็มครับโอเคแต่ว่าโอ้โหมันเดี๋ยวกูจะตายอีกรอบกูจะตายอีกรอบแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยวนะผมจะไปตีไอ้ตัวเลือดน้อยๆก่อนเดี๋ยวไอ้อันนั้น1,200ไม่ยุ่งกับมันโอเคเราฆ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกันครับเออจ้าเออจ้าเออใช่ผมลืมเลยครับกูลืมแปลงร่างนี่หว่าไอ้เวรว่าอยู่ทำไมผมตีน้อยจังเดี๋ยวก่อนผมลืมแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเดี๋ยวก่อน มึงใจเย็นดิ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 เดี๋ยวผมขอแปลงร่างก่อนครับชาร์จพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ใต้น้ำไปเลยกู <laughs> รอดตายเลยโอเคชาร์จพลังงานใต้น้ำไปเลยครับง่ายดีตบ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 โอเคโอเคมาเดี๋ยวไปกดผิดตบมันก่อนตบมันก่อนตบมันก่อนแล้วเราก็ลงมาครับโอเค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 แปลงร่าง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 ครับถึงเวลาแปลงร่างครับกดชาร์จพลังงานรัวๆเลยครับ แปลงร่างซูเปอร์ไซย่าอากาศกูจะหมดแปลงร่างเลยโว้ยนี่ตี52บอกเลยกูตีแรงแล้วเพื่อนเรียบร้อยเสียไปหนึ่งตัวโอเคอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่าฮะ อะไรครับโอ้กูนี่เป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ กระจอกบอกเลยโอ้โหพลังซุปเปอร์ไซย่าโอเคเรากินถั่วเซียนเลยครับเดี๋ยวก่อนผมขอหาตะขึ้นก่อน ชิบหายไม่มีบล็อกด้วยโอเคโอเคเราตีไปก็ได้ครับ มา เอามาบล็อกมาบล็อกมาดาวนาเมกดาวนาเมกโอเควางไปมาต่อเอ้ยกระตุกครั้งแรกโอเค ตอนนี้ผมฆ่าไป3นะครับเหลือแค่2ตัว บอกเลยครับด้วยพลังแห่งซูเปอร์ไซย่าผมมันแข็งแกร่งมากครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมแปลงไปร่าง2ดีกว่าครับเดี๋ยวก่อนนะ แปลงร่างซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่าเย่เย่เย่ ซูเปอร์ไซย่าขั้น2จ้ะเรียบร้อยโอเคมาผมกลายเป็นร่าง2นะครับโอเคผมก็จะตีแรงแรงกว่าเดิมครับมาต่อไอตัว1,200ไปตัวไอ้นี่600โอเคไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะเอาไอ้นี่ก่อนเลยครับอีจ้ะไอ้ยะอะไรอะไรตบตีอุ๊ยอุ๊ยไม่เจ็บไม่เจ็บเลือดกูเยอะเลือดกูเยอะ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 ก็บ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูหลบแป๊บโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวไอตัว1,200ไอบอส <laughs> ไอบอสเนี่ยผมคือบอสของเราครับเดี๋ยวผมกินเนื้อหมูดีกว่าวะรู้สึกเปลืองพลังงานเหลือเกินโอเคมา มาสู้กันพลังแห่งซุปเปอร์ไซย่าบ้าเหี้ย มาสู้กันไอ้1,200ไอ้เก่งสุดโอเคตบตบตบตีตบตีกูตีแรงแล้วรอบที่แล้วมึงตบกูไปเยอะคลิปที่แล้วมึงตบกูไปเยอะเพื่อนโอ้โหกูกลับมาล้างแค้นเฮ้ยเดี๋ยวล้างแค้นก็บ้ากูจะตายห่าเลยเพื่อนเอ้ยโอเคโอเคโอ้โหเดี๋ยวเรามันไม่อ่อนเลยครับมันไม่ได้กากเลยครับ <laughs> มันเก่งสุดๆครับเมื่อกี้ผมเกือบตายเรือมดูเลือดครับโอเคมันใกล้ตายเลยครับเอ้ยเชื่อเออกลัวจะตายไอ้กระจอกเอ้ยโอเคเราเอานี่มาครับอ่ะมาโอ้โหเยพี40โอเคผมไป up skill super form ขั้น3เรียบร้อยครับแล้วเราจะลองแปลงร่างเพิ่มอีกสักขั้นหนึ่งโอเคเราลองชาร์จกันก่อนครับชาร์จคัดชาร์จแล้วก็จะแปลงร่างจึ๊บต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 ึ๊บได้ไหมรอบนี้ เอาไม่ได้เอ้ยได้อยู่ครับได้อยู่โอเคแต่ว่าเดี๋ยวทำไมผมยังไม่มีพลังเลยวะ อ๋อพลังเดี๋ยวก่อนนะถ้าให้ผมเดามันต้องเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูว่ากูงงแล้วครับ กูเริ่มงงแล้วครับเดี๋ยวก่อน ขอกลับร่างก่อนกลับร่างก่อนเดี๋ยวกลับร่างกดปุ่มไหนไว้จะกลับร่าง เอาไปกดปิดคลิปอีกเมื่อกี้โอเคเหมือนว่าพลังงานเราเหมือนว่า <laughs> ยังไงผมเริ่มงงโอเคช่างมาก่อนครับปล่อยพลังไม่ได้ก็ช่างมันเถอะครับตอนนี้เราเหลือค่าอยู่5ครับโอเคผมขี้เกียจอัพเพิ่มครับ skill นี้เอาเป็นว่าเราจะ เก็บ skill มาอัพ stat ดีกว่าครับต่อไปให้ทำอะไรวะ ให้สู้กับฟรีเซอร์โอ้โห โอ้โห กูได้กุมขมับเลยครับโอ้โหสู้กับฟรีเซอร์ เยสเดม เอาไงดีวะเลือดมันจะเท่าไหร่ครับลูกน้องแม่งยังเลือดเป็นพันเลยครับแต่ละตัวโอเคมาเราสู้เลยก็ดีครับเพราะว่าผมน่าจะอัพ stat มาพอแล้วครับโอเคมาไปล่าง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 ยะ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 ไปล่างไปล่าง ขั้นหนึ่งเรียบร้อยครับผมเอาสักขั้น3เลยครับโอเคเราขอแบบเต็มสูตรบอกเลยว่าเต็มสูตรโอเคเราจะแปลงขั้น3เลยครับเต็มสูตรบอกเลยว่าเต็มสูตรครับรอบนี้ ขั้น3จริงๆมันก็ไม่ใช่ร่าง3หรอกครับแค่มันแบบเป็นขั้น3ครับตรงนี้โอเคแต่ว่าร่าง3จริงๆอ่ะมันจะแปลงไล่ตอนผมอัพอันนี้เต็ม5นะครับผมซึ่งผมว่าผมไม่น่าอัพหรอกครับ มันอัพยากมากครับผมมันค่อนข้างที่จะกินเลยครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอเตรียมพลังงานก่อนสู้กับฟรีเซอร์นะครับมาไอฟรีเซอร์ครับ โอเคมาครับฟรีเซอร์มาไหนนะวะโอ้โหละโอ้โหพันเดียวกระจอกโอ้โหเองกระจอกกับลูกน้องเองอีกบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยเราตีแรงขึ้นโอ้โหเราตีแรงขึ้นเราตีแรงขึ้นแต่มาตีแรงเหมือนกันโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอกลับไปฟื้นฟูพลังงานแป๊บกระโดดหลบกระโดดหลบได้บอกเลยมาสู้กันต่อไอ้ฟรีเซอร์ไอ้ฟรีเซอร์อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมแปลงร่างวะเฮ้ยมันเหมือนมันจะกลายเป็นขั้น2ป่ะครับโอ้โหเลือด1,200นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มึงเก่งเหลือเกินฟรีเซอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินพลังงานแป๊บโอเคมาต่อฟรีเซอร์ยะยะยะโอ้โหจัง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 เดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะเนี่ยจัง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 อีกทีผมยังไม่น่าตายโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวยังได้อยู่ยังได้อยู่จะตายจะหมดพลังงานจะแปลงร่างโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิใจเย็นดิโอเคมึงใจเย็นดิโอเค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 จะตายแล้วฟรีเซอร์เดี๋ยวฟรีเซอร์มันแปลงร่างแล้วครับกลายเป็นขั้น3ป่ะนี่เลือด1,400ว่ะไปหนึ่งนะโอ้โหหลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยไม่ไม่ไม่โอ้เกือบตาย โอ้โอ้ยกินอาหารกินอาหารขอฟื้นฟูเมื่อกี้ที่เกือบตายเลยครับผมโอเคมาต่อฟรีเซอร์อยู่ไหนวะฟรีเซอร์หายเดี๋ยวฟรีเซอร์หายโอเคเฮ้ยมันโอ้โหฟรีเซอร์ขั้น4เลยครับโอ้มึงแปลงร่างขั้น4เลยเพื่อนมาขั้นสุดท้ายเลยครับฟรีเซอร์โอเคโอ้โหไม่โดนกูหลบได้บอกเลยว่ากูหลบได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพลังงานจะหมดพลังงานจะหมดโอเคกินกินกินแล้วกูวิ่งกินแล้วกูวิ่งครับกินแล้วกูไม่อยู่หรอกอยู่ให้ตายเหรอโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วจะตายอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยครับตาย ตายเรียบร้อยเลยครับโอเคซุปเปอร์ไซย่าเรายังไม่หายครับเร็วๆครับรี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 บโอเคพลังงานเรา กินได้หมดแล้วกันครับปึ๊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 บโอ้โหฟรีเซอร์นี่ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับโอเคมาครับรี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 บโอเคโอเคคิงยงโมคิงยงโมจึ๊บจึ๊บรีไว้ for free โอเคแล้วเราก็เอายานมาแล้วเราก็รีบเดี๋ยวไม่ได้อีกโอ้ยเวน วิ่งไปวิ่งไป ย่าโอ้โหตัวเราใหญ่มากครับผมดูดิโอ้โหตัวกูอย่างใหญ่เลยครับมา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 เร็ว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  warp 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 ไปที่เดี๋ยวโอเคเรียบร้อย เราก็ทำการตียานทิ้งเดี๋ยวเริ่มงงแล้วกูโอเคตียานทิ้งใช่แล้วผมก็จะทำการ warp นะฮะผมทำการ warp ไปที่จุดที่ผม mark ไว้โอเคแล้วฟรีเซอร์อยู่ไหนฟรีเซอร์อ่าฮะนั่นไงฟรีเซอร์มาบุกกันต่อไอ้น้องเอ้ยฟรีเซอร์กินอาหารแป๊บเพื่อความอร่อยของชีวิต โอ้โหหลบได้เกือบเข้าหน้ากูได้ไงเพื่อนเมื่อกี้โอเคเลือดมันเหลือ900ครับตบต่อตบโอ้โหแรงโคตรแรงโคตรครับเดี๋ยวโอ้โหเลือดมันแรงโคตรครับเดี๋ยวมันโอ้โห โอ้มันตีแรงโคตรครับฟรีเซอร์โอเคโอเคผมจะพยายามหลบไว้ก็ครับโอเคโอเคโอ้โห โอ้โหหลบกูก็ไม่พ้นมาครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคโอเคโอเคมาคุยกันได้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 เอาเดี๋ยวมันแปลงร่างอีกแล้วไอ้เวนเลือดโอ้โห1,800เย็ดเด้มึงจะแปลงเยอะไปไหนครับโอ้โหเดี๋ยวผมว่าผมพุ่งอย่างเดียวเลยครับตบมันอย่างเดียวเลยครับโอเคโอเคแต่ก่อนกินก่อนกินก่อนโอ้ยโอเคเกือบตายเมื่อกี้อ่ะโอ้โหมันเดี๋ยว warp ได้เหรอมึง warp ได้เหรอเพื่อน หลบหลบให้พ้นกูตายแน่นอนเลยครับ กดรัวๆโอ้ไปติด ไอ้โอ้มันเก่งมากครับผมมันโอ้โหทำไมมันแปลงร่างเรื่อยๆเลยวะโอ้เมื่อไหร่มันจะแปลงเสร็จเนี่ยหรือว่าผมต้องแบบต้องตีมันรวดเดียวเลยครับต้องแบบตีให้มันตายรวดเดียวเลยว่ะ โอเคโอเคเรารีบไปดีกว่า มารีบไปเฮ้ยผมว่าผมรีบ warp ไปด้วยกันครับถ้างั้นอ่ะ warp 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 ไปที่ตรงนี้แล้วผมก็จะทำการวางยาแล้วผมก็รีบ warp ไปตรงนู้นครับโอเคเร็วๆทำเวลาทำเวลาทำเวลาผมก็รีบตียาเลยครับจังหวะนี้ตียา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 โอเคโอเคเก็บมาเก็บมาแล้วกูก็กินเนื้อไปครับกินเนื้อไปแล้วกูก็วิ่งหนีมังกรแล้วกูก็วิ่งไปครับแล้วก็เปิดเดี๋ยวเปิดเอ้ยเวนโอเคโอเคเร็ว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  ถ้าแปลงร่างเรื่อยๆผมว่าเราแย่เลยครับเดี๋ยวโอ้ไม่อยากสู้กับมังกรตรงนี้ไอ้บ้าหาฟรีเซอร์ก่อนฟรีเซอร์อ่าฮะนั่นไงฟรีเซอร์โอเคโอ้โหเลือดมา2,000แล้วมึงจะแปลงเยอะไปไหนครับโอ้จะ โอ้โหตีโอ้โหมันตีแรงมากที่กูไป up skill มาแล้วเนี่ยนี่ขนาดกูไป up skill มาแล้วไอ้เวเดี๋ยวมึงไอ้มังกรใจเดไอ้ไดโนเสาร์โอเคโอ้มันตีแรงมากครับผมมันตีผมแบบ เฮ้ยนี่มันขั้นสุดท้ายยังวะผมไม่ไหวจริงนะเนี่ยมันแปลงเรื่อยๆเลยวะครับโอเคหวังว่าจะขั้นสุดท้ายเลยครับเราตีมันไปแล้วกันนะโอเครีบตีรีบตีด้วยกันรีบตีรีบตีเอากูจะตายอีกแล้วโอ้ยโอ้ยตายอีกแล้วโอ้ย อ่ะสู้ต่อไอ้น้องโอ้มังกรมันก็ยุ่งเหลือเกินเนี่ยตบหน้าแหกเลยครับโอเคไหนวะโอเคครับเลือดมันไม่น่าเพิ่มมาเลยครับแสดงว่านัดโอ้โห ไม่เพิ่มแต่มึงเก่งเก่งจัดไอ้เก่งจัดผมไม่กินอาหารแล้วผมจะทำอย่างนี้เรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตายโอเคผมพยายามตีมันให้เยอะสุดครับเดี๋ยวไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันโอ้โหพลัง ซุปเปอร์ไซย่ากูไปเลยครับโอ้โหกินเนื้อแป๊บแปลงใหม่ก็ได้วะแปลงใหม่แปลงใหม่แปลงใหม่เดี๋ยวพลังงานยังไม่น่าพอเรียบกินเนื้อเรียบกินเนื้อโอเคผมว่ามันไม่น่าจะแปลงร่างเพิ่มเลยครับไอตัวฟรีเซอร์ครับงั้นผมจะพยายามทำ damage แค่มันเอ้ยงั้นผมจะพยายามทำ damage มันให้เยอะที่สุดครับผมจะไม่หลบแล้วขี้เกียจหลบเลยครับขี้เกียจไปนั่งวิ่งใหม่ครับโอเคโอเคแปลงร่าง เอากำกดไม่ติดโอเคเอาใหม่ แปลงร่างระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่ามา แปลงร่างขั้นหนึ่งแล้ว ต่อที่ขั้น2แล้วก็ขั้น3ครับผมขั้น3ขั้น3โอเคขั้น3เร็วๆดิ ตอนนี้ค่า BP ผมประมาณ 45,000 แล้วครับโคตรเยอะเลยครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้เลยครับ มาเร็วๆรีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวโอ้กูไปกดนี่อันนี้อีกแล้วโอเคไปที่ home แล้วก็จะทำการเอายานมาก็รีบกดรีบวางแล้วคลิกเมาส์กลางแล้วกูก็กดไปเลยโอเคแล้วผมก็รีบมาตียานครับแล้วยานมันก็จะไปไหนเดี๋ยว ยานกูโอเคโอเคยาน มา กดผิดอีกโอเค โอ้ มาต่อกินอาหารแป๊บเพื่อความอร่อยของชีวิตและทรัพย์สินโอเคมึงไม่แปลงร่างเพิ่มใช่ไหมฟรีเซอร์อ่าฮะไม่แปลงร่างเพิ่มนะครับแต่ว่ามันจะยิงให้เราลูกแรกผมรู้เลยโอเคโอเคตบไปครับตบไปครับพยายามให้มันยิงมากโอ้โห โอ้โหมึงยิงกูไปเร็วไปไหนวะ โอ้ยกูตายอีกแล้วครับไอ้บ้าเอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอเคมาต่อ มึงไงวะฟรีเซอร์ฟรีเซอร์เจ้าโจออกมาซะข้าจะจัดการเจ้าแล้วเจ้าหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาจีโอ้โหกูนั่งตีตั้งนานนะอ่าฮะไม่หายสุดยอดยังอยู่ที่เดิมฟรีเซอร์เดี๋ยวตบกันต่อโอ้มันโดนผมเอ้ยมันจะตายแล้วครับจะตายแล้วไม่ไหวครับผมรู้ผมซอยแล้วครับผมซอยแล้ว สักทีดิวะโอ้โหเมื่อกี้ผมนั่งซอยเลยครับ ตบมือตบมือโอ้ฟรีเซอร์เสร็จกูแล้วครับอ่ะ What the fuck Fight to Freezer เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่กูต้องสู้กับมันอีกรอบ What the fuck โอ้ยเดี๋ยวนะภารกิจไม่เสร็จต้องตบกันมันกับมันใหม่เหรอครับก่อนนะโอ้จริงด้วยครับโอ้ยมางั้นผมรีบตบไปร่างนี้เลยครับโอเคโอเคโอเคเผื่อมันจะไม่แปลงร่างเพิ่มผมรีบตบร่างนี้เลยครับทั้งนั้นนะมาตบอย่างนี้นะครับตบอย่างนี้แล้วเอ้ยมันจะตายแล้วครับมันจะตายแล้ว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 ร่างนี้จะตายแล้วเอ้ยเอ้ยอีกทีเดียวเฮ้ยไงผ่านไหมผ่านไหมรอบนี้ผ่านแล้วโอ้โห โอเค อ๋อแสดงว่าถ้าผมฆ่าร่างแรกมันได้ก็จบเลยครับโอ้โห โอ้50ชื่นใจเลยกูโอเคเอาไงดีเอาไงดีครับเอาไงดีอัพ stat หรืออัพไฟดีอัพ stat อัพไฟดี อัพ อ่ะโอเคอัพรอบสุดท้ายอันนี้งั้นผมจะไปอัพเป็นอะไรดีครับอัพอะไรดี งั้นผมจะอัพพวกนี้ให้มาถึง10แล้วกันครับทั้งนั้นโอเคอัพคอนชั่นอะไรสักอย่างมาเหอะโอ้ยโอเคต่อไป กลับไปที่โลกแล้วครับลาก่อนดาวนาเมกโอเคลาก่อนดาวนาเมกครับ โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ย โอ้ยในที่สุดครับสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานในการฆ่าฟรีเซอร์นะครับก็สำเร็จโอเค part นี้เราพอแค่นี้กันดีกว่าครับรู้สึก รู้สึกสุดยอดทุกอย่างที่มีในโลกครับในตกฟรีเซอร์มานี่มันทั้ง เดี๋ยวกูว่าผิดอีก ดีใจเกินเหตุไปที่โลกโอเคไปที่โลกแล้วทุบยานแป๊บเอามาเอาเดี๋ยวจมน้ำอีกโอเค ในสุดก็จัดการฟรีเซอร์แล้วครับเอาแมงมุมตบหน้าแหกไปดิครับโอเค ว้าทุกอย่างที่ทำมาเราสำเร็จลุล่วงแล้วฟรีเซอร์เจ้าสิทธิ์ค่าโอ้แต่ความจริงนี่ผมรีบตีร่างแรกมันแต่แรกก็จบนะ ไม่น่าปล่อยให้มันแปลงร่างเลยครับโอเค มาที่โลกแล้วทำไงต่อ ให้ค่าคิง คราวเมนโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาทำ part หน้าแล้วกันครับผม part นี้เราเอาแค่ประมาณนี้ดีกว่าครับโอเคก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยติดตามนะผมและคอยเป็นกำลังใจในการฆ่าฟรีเซอร์ครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ